CP จะมีอาณาจักรทั้งเงินทั้งสินค้า
อือฮึ
ของตัวเอง
อืม
อืม
คือ CP แค่บอกว่าทำ
อืม
network
Network ใช่ครับ
ทำ technology นวัตกรรมแต่เขาใช้
อืม
technology เหรียญ
อาถูกต้องครับ
มาอยู่ข้างหลังแล้วก็ใช้โปรโตคอล
ใช่ครับใช่
อืม
เหรียญตัวนี้มาอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้น
CP ต้องบอกว่าเขาก็พอชั่นใหญ่มากๆอยู่แล้วนะของ
อือหือ
อืม
ประเทศไทยอ่ะ
อือฮึ
อืม
คำถามคือถ้า CP เนี่ยนะสามารถมี infrastructure ที่เป็นเรื่องของการเงินของตัวเองได้แล้วธนาคาร
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกัน 3 คนอีกแล้วนะคะ ช่อง Human and Tech by May แนะนำตัวกันหน่อยอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะเมย์นะคะช่อง blackbox4.0 ค่ะ
ครับผมชื่อต้านะครับตอนนี้ทำเพจชื่อว่าเทรดได้กำไรดีมีเพจของตัวเองแล้วมี
เฮ
<laughs> มีเพจแล
เริ่มมีเพจของตัวเองแล้ว
้ว
เข้ามาติดตามกันได้นะครับ
คือ มีคนหลายคนมาทักเนอะอยากคุยกับน้องต้าแล้วก็อยากเข้าใจเรื่องวิธีการเทรด
ใช่ครับ
อืม
คือวิธีการเทรดมีหลายแบบ
ใช่ครับ
นะข้อของน้องต้าก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราพยายามจะหาวิธีที่
อืม
safe ที่สุดละกันเนอะในการเทรดแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดไม่ได้พูดเรื่องเทรด
ใช่ครับ อืม
วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Libra สัญชาติไทย
อืม
อืม
คือ เท้าความก่อน
อือฮึ
Libra มายังไงแล้วทำไมคนไทยถึงใช้คอนเซปต์ Libra
อืม
ในการบริหารเงินของเขา
อือฮึ
Libra คืออะไรคะน้องต้า
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ย Libra เป็นโปรเจกต์ที่ของ Facebook นะครับซึ่ง Facebook เนี่ยรวมกลุ่มของบริษัทใหญ่ๆในไทยเอ๊ยในไม่ใช่ในไทยในโลกเนี่ยหลายๆในหลายกลุ่มบริษัทมารวมกัน
อา
โดยจุดประสงค์คือว่าเขาจะจัดตั้ง cryptocurrency หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับภายใต้ชื่อว่า Libra ซึ่งบริหารโดยตัวกลุ่มของ Libra เองนะครับซึ่งเขาเรียกว่า Cariba เนาะ Association ที่ทำเป็นสกุลเงินดิจิตอลออกมาใช้ใน
อืม
อือฮึ
Facebook ของตัวเองครับ
อือฮึ
อืม
แต่ปัญหาของ Libra คือตอนนี้
อือฮึ
โดนเบรก
ใช่ครับ
ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้นะคือ
ใช่ครับ
regulator บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำหนึ่งสกุลเงิน
อือฮึ
อืม
ครองทั้งโลก
อือฮึ
น่าจะมีปัญหาเนอะ
น่าจะน่าจะกระทบหลายคนครับ
ใช่ อืมเพราะว่าเขา
น่าจะเขย่าเศรษฐกิจพอสมควร
ใช่ครับ
ใช้บนคำที่เขาใช้
อือฮึ
ว่า global currency
อืม
พอมันมาบนคำว่าแบบ global currency มันยิ่งใหญ่อลังการเกรียงไกรมากเลยนะ
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าในขณะที่ Libra กำลังจะตายนั้นมีคนไทยกลุ่มหนึ่งเอาคอนเซปต์นี้มาใช้ซึ่งเราก็ถือว่าดีนะ
ครับ ถูกต้องครับ ดีครับ
อืม
เป็นสกุลเงินที่ใช้ร่วมกันได้แล้วปรากฏว่าดูน่าจะรอดและดูน่าจะรุ่ง
อือฮึ
นั่นคือ
เออ
libra.cp.th นี่เราตั้งชื่อให้เลยนะเนี่ยนี่เราตั้งชื่อให้เลยนะเนี่ย
คือเดี๋ยวกลัวคนไม่เข้าใจไง
อาครับ
อืม
โปรเจกต์นี้ชื่อ Lightnet
Lightnet ครับ
เป็นของ CP นั่นเอง
เป็นของ CP เป็นของกลุ่มเครือ CP นั่นเองนะครับที่ร่วมกันทำกับกลุ่มนักลงทุนของกลุ่มในเครือ
อืม
CP เองแหละซึ่งล่าสุดตามข่าวนะครับอ้างอิงจาก Business Today ก็สามารถระดมทุนในซีรีส์ A ไปได้ 1,000 ล้านบาท นะครับ
โอ้โห
โอ้ยอะ
ก็เพื่อนเพื่อนกันมาระดมทุนกันได้
อืม อืม
มาทำโปรเจกต์ที่ชื่อเนี่ย
นะ อืม
อืม
แหละครับ โดย Target เขาก็คือเขาต้องการทำ remittance ก็คือการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ
อือหือ
อา
โดยปัจจุบันเนี่ยเขา Target ไปที่เขาเรียกอะไรนะครับ ผู้ใช้แรงงานที่มาจากต่างประเทศในการโอนเงินกลับไปที่ประเทศของตัวเองนะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในตลาดของผู้ใช้แรงงานในไทย
อืม
หรือว่าในตลาดการโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยครับมีมูลค่าอยู่ประมาณ 150,000 ล้านเหรียญ
บาท
โอ๊
สหรัฐ
เอ้ยเหรียญใช่ใช่
ย
สหรัฐก็ตกประมาณ
เหรียญ
4.5 ล้านล้านบาทนะครับ
อืม
ล้านล้านใช่ไหมคะแบบ
มูลค่าต่อปีใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ล้านสองตัว
ซึ่งก็ประมาณ1ใน3 1ใน 4 ของ
1 ใน 3 ของ GDP
GDP ไทยนั่นเอง 1ใน3 กว่า
ใช่ถูกต้องครับ
<chuckles>
ๆนั่นนะ ก็เยอะมากๆเหมือนกันทีนี้เนี่ยจะบอกว่าหนึ่งในปัญหาหลักๆเนอะตอนที่ ICO
อืม อือฮึ
อื
ICO ก็คือ
ม
cryptocurrency เหรียญที่ตอนนั้นเขาเก็งกำไรกันมากๆแล้ว 2 ปีก่อนเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ
อือฮึ ครับ
คือปัญหาหนึ่งที่ ICO อยากจะแก้ไข
อืม
คือเรื่องเดียวกับLibra และเรื่องเดียวกับ Lightnet เลยก็คือการแก้ปัญหาของ
ใช่ครับ
non-bank หรือคนที่ไม่มีบัญชี
ใช่ครับ
อา
ธนาคารนั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็พูดง่ายๆว่าที่จริงแล้วว่าบนคอนเซปต์ของ
อืม
blockchain น่ะหลายๆคนจะโฟกัสบนฟินเทคเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็บนการที่แบบโฟกัสบนฟินเทคเพราะว่ามันก็มีความรู้สึกแหละว่าคนคือจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยเรามีธนาคารก็จริงแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีหลายๆคนคนจำนวนมากๆเลยที่มันเข้าไม่ถึง
อือฮึ
ทีนี้ ด้วยคอนเซปต์อันนี้เองแล้วจำนวนเงินมันมหาศาล
อือฮึ ใช่ครับ
ใช่
จำนวนดอนจำนวนเงินของ non bank หรือคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารจำนวนมหาศาล
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็มีปัญหาแล้วเนอะ
อืม
คือแบงก์ชาติด้วย regulation ด้วย
อืม
อืม
Lightnet ทำยังไงอะ
จริงอ่ะ Lightnet อ่ะเอาหลักการของตัว blockchain ที่เป็น Public Blockchain นะครับที่ชื่อว่า
อืม
Stellar นะครับซึ่ง Stellar เป็น
อืม
Public Blockchain เนี่ยถ้าทุกคนไปรู้จักตัวย่อ
Public Blockchain นี่คือซื้อได้ในตลาด
ซื้อได้ในตลาดทั่วไปเลยครับซึ่งโดยตัว
ซื้อได้ในตลาดเนอะ
Stellar เองเนี่ยหรือว่าตัว Asset Digital Asset ที่ชื่อ
อืม
Stellar เนี่ยตัวย่อ XLM เนี่ยครับ
ค่ะ
คือได้รับการ regulate ในกลตว่าให้สามารถเราสามารถทำการระดมทุนหรือว่าจับคู่ pairing เป็นเงินบาทได้
อืม
นั่นคือ
อืม
XLM หรือ Stellar
อา คือ Stellar เนี่ยมาถ้าเกิดว่าคนอยู่ในฟาก
อืม
IT แพลตฟอร์มเนี่ย
อืม
คือจริงๆ Stellar มันคือ Money as a Service เนอะ Currency as a Service
ใช่ทำได้ถูกต้องที่จริงแล้วต้องบอกว่าStellar
อืม
เป็น banking as a service เลยก็ว่า ได้
Banking as a Service
ซึ่ง
เพราะมัน lending ได้
ถูกต้อง Stellar สามารถทำ
อื ม
lending ได้สามารถทำ anchor account ได้
อะฮะ
แปลดิแปล
สามารถที่จะเราสามารถที่จะไปเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ปัจจุบันเนี่ยมองงี้ดีกว่าครับว่าเราในตัวผมเองนะครับนี่
แปลหน่อย
อืม
เป็นประชาชนคนไทยเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าผมไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือพี่เอาตัวเองไปอยู่ที่ออสเตรเลียผมไม่สามารถเปิดบัญชีแบบ offshore account ได้
ใช่
อืม
อืม
แม้แต่คนไทยประเทศไทยเองเนอะก็ไม่อยากให้คนต่างชาติมาเปิดบัญชีต้องมีการตรวจสอบกันวุ่นวายไม่ใช่ว่าใครอยากจะมาเปิดบัญชีไทย
อืม
อือฮึ
ใช
เปิดได้นะเรื่อง
่
ใช่ครับ
บัญชีก็เป็นเรื่องที่แต่ละประเทศก็หวงแหนพอสมควร
อืม
ถูกต้องครับแต่ใน Stellar เนี่ยข้อดีคือ
อา
Stellar คุณสามารถเปิดบัญชีเดียวแล้วสามารถเอาไปใช้ได้ทุกเครือข่ายบน Stellar Network หมายความว่าคุณสามารถถือ
อืม
multi currency บน Stellar Network ได้เลย
แล้วคือบน network แบบเนี้ยมันเท่ากับว่ามันไร้พรมแดนแล้วใช่ไหมโลกเรามันไม่มีพรมแดน
ใช่ครับโลกเราไม่มีพรมแดนอีกทันทีครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าหากเรากลับมาดูแบบเก่านะบน traditional เราก็จะพบว่าบนระบบ
อืม
banking วันเนี้ยมันมีคำ
อือฮึใช่ครับ
อืม
ว่าพรมแดนอยู่เพราะฉะนั้นน่ะคำว่าพรมแดนมันเหมือนเป็นปัญหาเนอะเวลาที่
ถูกครับ อืม
ประเทศนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
เออประเทศแต่ละประเทศมันมีการที่มีธนาคารกลางของแต่ละประเทศมีอำนาจอธิปไตยของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องเงินของแต่ละประเทศอะ
อือฮึ ใช่ครับใช่ อืม
อืม
มันเลยจะต้องมีการบริหารจัดการในแต่ละประเทศแล้วมันมีการที่แบบเหมือนมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับอะไรทั้งหลายในการที่เงินมันจะเคลื่อนที่อะมันมีกฎน่ะแต่ว่าพอเป็น
อืม อือฮึ อือฮึ
Stellar ปุ๊บปรากฏว่า
ใช่ครับซึ่งจริงๆ
กฎนั้นหายไป
กฎนั้นยังอยู่บนประเทศ
Stellar ถูกสร้างมากฎนั้นยังอยู่ใช่ครับ
กฎ
บน
ถูกต้อง
นั้นยังอยู่บนประเทศ
ประเทศ แต่ว่าบน
ถูกต้อง
network
แต่บน technology มันทำได้
ใช่ครับ
อืม
แล้วแค่จะบอกว่า technology มันเอื้อให้เกิดสิ่งนี้
ถูกต้องครับ
อืม
ตอนนี้รัฐบาลจะเอื้อให้เกิดสิ่งนี้หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องครับซึ่ง อันที่จริงแล้วปกติแล้วเวลาเราใช้กลุ่มธนาคารแบบเก่าเนี่ยเราจะติดปัญหาเรื่อง T บวก3 T บวก 2หรือ
อืม
T บวก3ก็คือ
คือโอนเงินแล้วได้ช้านั่นเองผ่านไป 2-3 วัน
ใช่ถูกต้องครับแต่เวลาพอคุณมาใช้
อืม
Stellar ทันที คุณสามารถโอนได้แล้วคุณได้เหรียญเลยคุณได้เงินเลยภายในเวลาแค่ 3 วิถึง 4 วิที่ Stellar เคลมนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันทำได้เร็วจริง
คือ Stellar มันเร็วกว่า Bitcoin มันเร็วกว่า Ethereum คือมันเป็นเหรียญที่เน้นเร็ว
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเน้นเร็ว consent หรือว่า
เน้นเร็ว
consensus หรือวิธีการตรวจสอบธุรกรรมของมันเนี่ย
อือฮึ
อืม
ก็จะไม่เหมือนกับ Bitcoin หรือ Ethereum ซึ่ง Bitcoin เนี่ยใช้วิธีการตรวจสอบธุรกรรม
อืม
1 1 1 confirmation ใช้เวลา 10 นาที
อืม
ซึ่งเวลากว่าคุณจะใช้เงินได้เนี่ยคุณต้องรอการตรวจสอบ 6 ครั้ง
อือฮึ
ซึ่ง 6 ครั้งเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง
อืม
ซึ่งหมายความว่าสมมุติว่าต้าส่งเงิน1 Bitcoin ไปให้พี่เมย์แล้วพี่เมย์ไม่สามารถใช้ได้เลย แต่พี่เมย์รู้แล้วว่าเงิน
อืม เข้ามาแล้ว
กำลังเข้าไปแล้ว แต่พี่เมย์ยังไม่สามารถใช้ต่อได้
อ่า
พี่เมย์ต้องรอจนกว่าจะครบ6
อืม
confirm หรือยืนยัน 6 ครั้ง
อือฮึ
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยใช้ระยะเวลายืนยันประมาณ
อืม
10 นาที
ซึ่งก็แล้วแต่ความหนาแน่นของ network ในเวลานั้นด้วย
อีกถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงนั้น Bitcoin Moon อาจจะนานกว่านั้น
มี
มูล
ถ้า Bitcoin มี transaction เยอะคุณอาจจะต้องรอนานกว่านั้น
อา
เพราะสุดท้ายแล้วเวลาการส่งเงินแบบเนี้ยคุณต้องไปต่อคิว
อืม อืม
ว่า transaction คุณเนี่ยคุณจ่ายค่าธรรมเนียมเยอะหรือคุณจ่ายค่าธรรมเนียมน้อยถ้าคุณจ่ายค่าธรรม่เนียมถูก
ใช
คุณก็ไปรอหน่อยนะ คุณไม่ได้ขึ้น tollway
ชาวเหมืองไม่ชอบสิ่งนี้
ใช่ชาวเหมืองไม่ผูชาวเหมืองไม่ได้แฮชแท็กชาวเหมืองไม่ชอบ ก็เลยรอนานหน่อยแต่สุดท้ายแล้วมันเข้ามาแน่นอน
ชาวเหมือง ชาวเหมืองคือคนช่วยเราโอนบิตคอยน์นะพูด
อืม
ใช่ครับ
ให้สั้นทีนี้วันนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
อืม
regulator เนาะปัญหามันอยู่ที่ถ้าเกิดน้องต้าอยู่ต่างประเทศพี่เมย์น้องต้าอยู่สิงคโปร์พี่เมย์อยู่
ใช่ครับ อือฮึ
อืม
เมืองไทยสมมตินะพี่เมย์โอนเงินให้น้องต้าเนี่ยปัญหาของการฟอกเงินมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
อืม ถูกครับ
อืม
เรื่องของการโอนเงินระหว่างประเทศมันจึงเป็นเรื่องที่เปราะบาง
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นตัว Lightnet จึงมีทางออก
ใช่ถูกต้อง เพราะว่า
ออกยังไงอะ
นั่นปกติแล้วการใช้ blockchain เนี่ยคือข้อดีของ blockchain ตรงที่ว่าทุก transaction ที่เกิดขึ้นใน network อ่ะมัน track ได้
อ่
อืม
คือมันสามารถ
า
track ย้อนหลังหรือมันสามารถ trace หรือว่าการค้นหาต้นตอแหล่งที่มาของเงินได้ว่าเงินถูกเนี่ยนะครับถูกผลิตมา
อืม
ที่ไหนวันไหนธนาคารไหนที่อยู่ใน network หรือว่าเครือข่ายใน network นี้เป็นคนสร้างเงินชุดนี้มาหลังจากนั้นเนี่ยเงินชุดนี้ตอนนี้ไปอยู่ที่ใครผมส่งเงินไปที่ใครณเวลาไหนมันก็จะช่วยป้องกันทำให้แบบว่าtransaction
อืม อือฮึ
หรือว่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นใน network ครับมีความโปร่งใสมากขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นผมสามารถทราบได้ทันทีว่าธนาคารหรือในองค์กรกันเองนะครับธนาคารเท่านี้รับหน้าที่หรือ branch ก็ได้สาขาก็ได้เพราะเราจะไม่ทำตัวเป็นธนาคารแล้ว
ใช่
สาขานี้รับโอนเงินจากนาย A ซึ่งมีบัญชีกับเราไปหานาย B ที่อยู่ต่างประเทศจำนวนเท่าไหร่ในระยะเวลาไหนเขาเสีย transaction fee หรือค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ทุกอย่างจะถูกเก็บไว้บน network แล้วทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะสามารถเข้าไป verify ได้ทันที
อืม
อืม
แล้วราคาถูกถูกและเร็ว
อืม อืม คือแปลว่าจริงๆแล้ววันนี้การเงินมีต้นทุนเนอะ
อือฮึ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยกด ATM มันจะมีค่าธรรมเนียม
อืม
เหตุผลก็คือมันต้องแบกเงินจากที่ A ไปที่ B
อืม
ใช่ครับ
เพื่อไปใส่เพราะฉะนั้นค่าการเงินมันมีต้นทุนหมดเลย
ใช
สร้าง่แบงก์สร้างตึกจ้างพนักงานทำโปรแกรมทำ
อืม
security การเงินมันมีต้นทุนแต่วันนี้ Stellar มาลดต้นทุนการเงิน
อือฮึใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
ในหลายส่วนการโอนเงินด้วยโดยเฉพาะ
อืม
ใช่ครับ
การโอนเงินข้ามประเทศก็มีต้นทุน
ถูกต้องครับ
ใช่
แล้วอย่างหนึ่ง
อืม
Stellar ทำให้พี่สามารถออก digital asset ไม่ว่าในอนาคตนะครับในยกตัวอย่างนะ
อืม
ถ้าเราจะออกบอนด์หรือเราจะออกพันธบัตรหรือเราจะออกหุ้นกู้หรือเราจะเอาออกเป็นการทำธุรกรรมเช่นการค้ำประกัน
อืม
อืม
ออกpeer to peer lending
อืม
คือการกู้เงินแบบ peer to peer การกู้เงินแบบบุคคลต่อบุคคลทุกอย่าง
อืม
อืม
สามารถทำบน Stellar Network ได้หมดเลย
คือพูดง่ายๆคือเมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงเรื่องของมันมีเรื่องเงินเนอะแล้วมีเรื่องของต้นทุนของเงิน
อืม
อืม
แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของแบบถ้าเรื่องของเงินคือมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีต้องมี infrastructure อะ
อืมอือ
ที่
อืม
มีโครงสร้างพื้น
มันอยู่ข้างหลัง
โครงสร้างอืม
ฐาน
ใช่ทีเนี้ยประเด็นมันก็คือว่าถ้าเราไม่ได้มี
อือ
infrastructure ของเราเอง
อือ อืม
ที่อยู่ข้างหลังเราก็ต้องไปใช้ธนาคารถูกไหมไป
อือฮึ
ใช่ครับ
หาคนที่แบบเขามี infra ที่เราจะไปใช้ได้ถ้าเราจะโอนเงินไปต่างประเทศแล้วเราไม่ได้แบบมีแบงก์ของตัวเองไม่ได้มีธนาคารแบบไม่ได้เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
อือ
ธนาคารอะ
อืม
ฮึ
เราก็ต้องไปหาธนาคารให้เขาโอนเงินให้ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ประเด็นคือถ้าวันนี้
อืม
Lightnet เนี่ย
ใช่ครับ Lightnet
มันเป็น Lightnet เนี่ยมันเป็นโครงการของ CP เนาะเ
อือฮึ
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการที่เขาสิ่งที่เขากำลังทำอยู่บนโครงการของ
อืม
Lightnet อะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าเขากำลังสร้าง infrastructure
อืม
ในการที่จะทำให้เขาบริหารจัดการเงินภายในของเขาอะให้มันได้ดีขึ้นถูกไหม
อือฮึ ใช่ครับให้มันและอย่างหนึ่งถ้าเขาบริหารการเงินได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันก็จะส่งผลให้เราที่เป็นผู้ใช้เองหรือว่าคนที่เป็น
อืม อืม
expat ก็คือทำงานอยู่ต่างเป็นทำงานอยู่ต่างประเทศนะ
ต่างประเทศ
อืม
ครับได้
อืม
คือมีตัวช่วยมี financial tool ที่มัน
อืม
ทำให้ living expense หรือว่าการใช้จ่ายของเราเอ้ยเขาเรียกว่านะครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันลดลงซึ่งมันก็จะช่วยตอบโจทย์ให้เราสามารถเนี่ยคือมันยิ่งทำให้มีพรมแดนน้อยลงกว่า
อืม
อือฮึ
ทำให้แบบโลกมัน
แคบลง
แคบ แคบ
แคบ
เนาะ
ลง
ลงอืม
และมากไปกว่านั้นเราอยากจะเทียบระหว่าง Libra กับ Lightnet ด้วย
อืม
อืม
คือตอนนี้ จากฟังจากข่าวเนอะอ่านจากข่าวดูจากโครงการเนอะตัว
ครับ
CP เองถ้าเกิดว่าโอนเงินข้ามประเทศได้ทุกคนต้องมีเหรียญเป็นของตัวเอง
อ่าใช่
อืม
ทุกคนต้องมีเหรียญสมมติเหรียญมันชื่อ Lightnet ละกันเราไม่รู้หรอกเหรียญชื่ออะไรมันตั้ง
อือฮึ
อืม
ชื่อได้เนอะ
อือฮึ
สมมติทุกคนมีเหรียญ Lightnet สามารถโอนไปโอนมาระหว่างเขมรไทยลาวพม่า
อืม
ก็สามารถโอนไปโอนมาเหรียญเนี้ยนะเราก็เดาอันนี้เดามโนนะมันอาจจะไปซื้อของ
อืม
CP ได้เข้าเซเว่นซื้อไส้กรอกได้
อา
ถูกครับ
เพราะฉะนั้น CP จะมีอาณาจักรทั้งเงินทั้งสินค้า
อือฮึ
ของตัวเอง
อืม
อืมทั้งหมด
ซึ่งมันต่างจาก Libra ตรงไหน
คือต่างตรง Libra ตรงที่ว่าLibra เนี่ยมีแค่ Facebook อย่างเดียว
อืม
ซึ่ง Facebook เนี่ยไม่มีสินค้าและบริการ
อืม
ที่ปกติแล้วเรามาใช้ Facebook หน้าที่หลักของเราก็คือซื้อโฆษณาซื้อของออนไลน์เป็น
อืม
อืม
Facebook มองว่าFacebook เป็น commercial store ที่เราสามารถมาซื้อของผ่านจากนาย
อ่าฮะ
A ผ่าน B ที่จริง Facebook พยายามทำตัวเป็น Marketplace ก็คือทำตัวเป็นตลาดกลางที่ให้
ใช่
เป็น
ทุกคน
อื
Lazada
สามารถเป็น Lazada นั่นเองที่สามารถให้ทุกคนสามารถมาโพสต์ขายของได้
ม อืม
ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือว่าเวลาใครจะมาโพสต์ขายบน
อืม
Marketplace ของ Facebook Facebook จะบังคับให้ใช้ Libra
อืม
อืม
ในวันนั้น
ในวันนั้นที่จะมาถึง
อืม
ของ CP จะต่างกันตรงที่ว่า CP มีเหรียญที่ชื่อว่า Lightnet
อืม
คุณเขาอ่ะมีสินค้าและบริการ ในบริษัทเครือข่ายของเขาทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเรามี True Wallet
อืม
Wallet
ซึ่งเป็นอันหนึ่งของหนึ่งในบริการของ
อา
อ่า
เขา เราเติมเงินเข้ามาใน True Wallet ใช่ไหมครับ เราสามารถไปซื้อของบน CP ใน CP ได้
อืม
ใน 7-Eleven หรือในเครือ
อืม
CP ได้นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเติมเงินเข้าไปบน True Wallet ในอนาคต True Wallet เนี่ยเรามันวิ่งอยู่บนสินทรัพย์ดิจิตอลที่เป็น digital asset ใช่ไหมครับ เราสามารถถือ
อืม
Wallet กระเป๋าอันเนี้ยไปใช้ในร้านเครือข่ายต่างประเทศของ CP ได้ทั้งหมดเลย
อื ม
ใช่อันนี้คือ potential เนอะ
โดยที่เราไม่ต้องใช่นี่คือ
อา
potential ข้อดีของเรา
อา
ใช่
โดยที่เราไม่ต้องถือเงินตราต่างประเทศก็ปลอดภัยป้องกันอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆว่าเขากำลังสร้าง Ecosystem ของเขาอย่างครบวงจร
อืม
คือข่าวไม่ได้พูดละเอียดนะแต่
ถูกต้อง
เออ
เรามโนว่าแค่จะโอนตังอย่างเดียวเหรอ
อืม
อ
อาใช
เออเรา
ืม
่ๆ
มโนว่า CP เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงินไม่โอนอย่างเดียวมั้งเอาไปซื้อของ
ถูกต้องครับ
<laughs>
ได้ด้วยมั้งซื้อไส้กรอก
อ
ใช่
ซาลาเปาขนมื
ม
ถูกต้องครับ
จีบได้ด้วยมั้ง
ถูกต้องครับ แล้วยิ่งเนี่ย
<laughs>
ถ้าในอนาคตกฎหมายมารองรับให้คุณสามารถทำ peer to peer lending ได้
ใช
ซึ่งใกล้แล้ว
่
ใกล้แล้ว CP ก็จะสามารถปล่อย
ใกล้แล้ว
อืม
เงินกู้ให้กับบุคคลใดก็ได้
อืม
ที่ไม่มี Account ไม่มีบัญชี
อืม
ไม่มีบัญชี
กับธนาคาร แต่มีบัญชีกับเขา
อา
เขาก็สามารถตรวจสอบที่มาการเงินที่มา
อา
การเงินของคุณ แล้วก็ปล่อยกู้ให้คุณได้อย่างสะดวกง่ายขึ้น
อื
โดยที่
ม
สะดวกและรวดเร็ว
ใช่เพราะคนไม่มีบัญชีธนาคารเราเคยเห็นนะ
ถูกต้องครับ
แต่คนไม่เคยไปเซเว่นเราไม่เคยเห็น
อาจริงจริงจริง
ใช่ แล้วที่จริงอย่างวันเนี้ยในเซเว่นเองหลายๆคน
เออ
ใช่ครับ
ก็พูดว่าแบบสามารถทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆมากมายได้ในเซเว่นอยู่แล้ว
อาถูก ถูกครับถูกต้อง
อือฮึ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าคือ banking มันเป็นเกมการเงินใหญ่
ใช่ครับใช่
แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครจะอยากจะเติบโต
อืม
อืม
เมย์ก็คิดว่าต้องกุมเรื่องเงิน
ถูกถูกครับถูกต้องครับเห็นด้วยครับ
กลุ่มเรื่องอื่นยังไงก็ไม่ดีเท่ากลุ่มเรื่องเงินมันยั่งยืนกว่ามันยาวนานกว่ากินไป
อืม
อืม
ยาวๆ
อา
ใช่ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคือในโลกที่คนบอกในโลกอดีตเนี่ยคนบอกว่าจริงมีเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างแต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม เกือบหมดแล้วนะ
เงินซื้อได้ทุกอย่างเงินซื้อเกือบได้จะแทบทุกอย่างแล้วเนาะ
<laughs> ใช
อืมใช่ครับ
่ๆๆคือเงินซื้อวัตถุได้ทุกอย่าง
ใช่ครับวัตถุได้ทุกอย่างดังนั้นเนี่ย
อา
living expense เราก็ต้องใช้วัตถุเนาะดังนั้น
อือฮึ
เออ
เครื่องอุปโภคหรืออุปโภคหรือปัจจัยสี่เราอะมันก็ต้องใช้เงินที่เพื่อที่จะอยู่งั้นอะ
ใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดปัจจัยสี่ใช่ไหมอาหารการกินเป็นของใคร
ดังนั้น เขา ใช่ครับใช่ครับ
เป็นของเขา
<chuckles>
เขามี
เนาะ
อืม
ครบวงจรหมดแล้วดังนั้น
ใช
ใช่
่
ให้มองว่ามันเป็นข้อดีดีกว่าโดยที่จริงแล้วข้อดีของเขาคือการจับจ่ายใช้สอยดังนั้นเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยของเราเนี่ยก็จะสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
อืม
ซึ่งพอมันสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะครับเราก็จะใช้ในชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สบายมากขึ้นนั่นเองนั่นแหละ
อืม
อือฮึ
เออ
นั่นคือข้อที่มันแตกต่างระหว่าง Lightnet ของ CP กับ Libra ของ Facebook
อือฮึคือ CP
อืม
อืม
มีของนั่นเอง
อา
ใช่ซึ่งแต่
อา
Libra ก็ต้องสร้าง Libra สร้างโดยการดึง Association ก็คือหมายความว่าจัดทำเป็น
มี partner
partner จับเป็น partner ดึง
เออ
partner คนนี้เข้ามาดึง partner คนนั้นเข้ามาเฮ้ยใช้ product เราหน่อยนะหรือเดี๋ยวเราจะนู่นนั่นนี่ให้มีแบ่ง sharing ให้
อืม อื มอืม
อืม
แต่สิ่งที่ CP สามารถทำได้เลยเพราะเขา
ของเยอะ
ครอบของเยอะแล้วเขาครอบคลุมทั้งหมดไว้
ใช่
อืม
เรียบร้อยแล้ว
แล้วเราคิดว่าที่สำคัญที่สุด CP ไม่ได้บอกว่าเขากำลังจะทำ currency เนาะแต่ว่าฟากของ
ใช่ครับ
Facebook เนี่ยเจ้าตัว Libra เนี่ยพูดเลยว่าเป็น
Facebook บอก global currency
global currency
ใช่ คือ CP แค่บอกว่าทำ
อืม
network
Network ใช่ครับ
work
ทำ technology นวัตกรรมเพื่อ
อืม
อืม
ช่วยในการโอนเงินเพราะฉะนั้นแม้ตัวเขาเองไม่ได้พูดว่าเขาทำเหรียญแต่เขาใช้ technology เหรียญ
ถูกต้องครับ
มาอยู่ข้างหลังแล้วก็ใช้โปรโตคอลเหรียญ
ใช่ครับใช่
อืม
ตัวนี้มาอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
แน่นอนแหละ technology เหรียญมันก็จะทำเหรียญแต่เขาอาจจะไม่เรียกว่าเหรียญ
อืมอืม
ทีนี้เราก็อยากดูเหมือนกันนะว่า regulator ไทย
อือฮึ
จะตอบสนองอย่างไร
ครับ
กับ Libra สัญชาติไทยอันนี้
อืม
ใช่ครับก็ต้อง
เออ
อืม
ลองรอติดตามต่อไปว่าทาง regulator ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกลตไม่ว่าจะเป็นหรือแบงก์ชาติเองเนี่ยก็จะแต่สุดท้ายแล้วปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติก็มีโปรเจกต์ของตัวเองที่ชื่อว่าอินทนนท์
ใช่ เออ
อา
ที่แบงก์ชาติตั้งการจะทำ CBDC หรือย่อมาจาก Central Bank Digital Currency หรือ
อา
เออ
ว่าเงินดิจิทัลของตัวเองนั่นเองภายใต้โปรเจกต์ที่ชื่อว่าอินทนนท์นะครับ
เออ อืม
อืม
ซึ่งต่อไปเราก็จะเห็นไทยบาทดิจิตอลก็คือเงินบาทที่วิ่งอยู่บนโลก
อืม
blockchain นั่นเอง
คือเราเห็นเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้เห็นนะ
เออ
เราไม่ได้เห็นจริงๆใช่ครับ
เออคือเราเห็นข่าวเนาะแต่เงินบาท
ใช่ครับ
อืม
คือเงินบาทเราไม่มีทางรู้เลยเงินในบัญชีเราจะหน้าตาเหมือนเดิม
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้ว display หรือว่า
อืม
mobile banking เราก็จะหน้าตาเหมือนเดิมอาจจะเปลี่ยน
ถูกต้องครับ
ใช่
นิดหน่อย
เพียงแต่หลังบ้านก็เปลี่ยนบ้าง
เพราะว่าที่จริงวันเนี้ยเราก็ใช้ digital money อยู่นะ
ใช่ครับ
เวลาที่เราใช้เงินวันเนี้ยบน cashless เวลาเราไปอย่างวันเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อืม
ก็เลยยืมตังค์เพื่อน
อืม
แต่ ไม่ใช่สิ่งที่มีคือโทรศัพท์มือถือไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่เราทำเราก็แค่บอกว่าเอ้ยเราอยากกินข้าว
อย่า เราก็โอนผ่านเรา mobile banking ได
เราโอนเงิน ให้เมทาวีได้ไหมอะไร
้
เอ
อย่างเงี้ยช่วยเรา
ใช่
อ
หน่อย <laughs>
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนหลายคนเนี่ยที่ไปที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศมาเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันเป็น
อืม
tap and go แล้วหมายความว่าเขามีบัตรใบเดียวที่เป็น
เออ
Visa Mastercard whatever นะฮะ
อื ม
ที่รองรับ technology ที่สามารถเราไปแตะแค่เราแค่ไปแตะนะครับ
NFC
ใช่เป็น NFC
เป็น technology ไร้สาย
เราสามารถไปแตะเอาบัตรเราเนี่ยไปแตะที่เครื่อง
อืม
อือหือ
สแกน แล้วก็นั่นแหละคือการจ่ายตังค์แล้ว แล้วเราก็สามารถเดินออกไปได้เลย ปัจจุบันนี้ไม่ต้อง swipe ไม่ต้องรูด
อืม
ไม่ต้อง
อืม
อืม
sign แค่
อืม
เออ
ให้แตะ แต่คำว่าแตะเนี่ย
อืม
เออ
อันตรายนะ เพราะหมายความว่าถ้าเรา มันเคยมีข่าวครับว่าเราถือกระเป๋าตังค์ไว้ที่ข้างหลังเนาะคนชอบพกกระเป๋าตังค์ไว้ที่ข้างหลัง
อืม
อ่า
เนาะตรงก้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเอาสัญญาณอะไรสักอย่างมาแตะปุ๊บ
ตัดเลย
ตัดเลย
เอ
ซึ่งอันนั้น
ไปละ
อ
นะมีคนคิดกันว่าเอ้ยอันนี้อาจจะปลอดภัยไหมอันตรายไหมแต่ทุกวันนี้ทุกคนก็ใช้อยู่เหมือนในออสเตรเลียเอง
อืม อืม
หรือในอเมริกาเองสังเกตเลยนะครับว่าคนอเมริกาเองเนี่ยคนอเมริกันเองเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย
อืม
แทบจะหาใครพก cash ไม่ได้เลยปัจจุบันเนี่ย
แล้ววันนี้ยิ่งมีข่าวโควิดใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เออ
ปรากฏว่า
ทุกคนยิ่งไม่กล้าจับแบงก์
โควิดติดอยู่
ไม่กล้า
ใหญ่เลย
แบงก์ติดอยู่มัน
จับเงินเลยจ้ะ
ติดอยู่ในแบงก์นานกว่า
ติดอยู่ในแบงก์อืม
อืม
ซึ่ง
นั่นแหละ
ยิ่งเมืองจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเมืองจีนขนาด beggar หรือว่าขนาดขอทานเองยังขอรับเป็น
QR code
QR
QR code
นี่จะบอกว่าไปเมืองจีน
code
อืม
นี่เหนื่อยมากนะ คือตอนแรกเราไปใช้กรุงไทย Travel Card กดปุ๊บ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย กดเท่าไหร่ก็คือออกมาเท่านั้นไม่เสียอะไร
อืม
อืม
หูดีใจมาก คิดว่าค่อยๆกด ค่อยๆใช้ไม่ต้องกดมาเยอะ
อ่ะ
หา ATM ไม่เจอ
แล้ว เออไม่
หา ATM ไม่เจอ
ไม่มีใช่ครับไม่มีอีกแล้ว
ต้องใช้จื้อฟู่เป่าหรืออาลีเปย์
นี่ <laughs> ก็เนี่ยครับนี่คือข้อดีคือลองคิดดูว่าถ้าเราเดินทางในภูมิภาคนี้แล้วก็หรือว่าในตาม partner ที่กำลังจะมาเป็น partner กับ CP หรือว่า partner CP ไปทำสัญญานู่นนั่นนี่ไว้
อืม
เราสามารถไม่ต้องถือเงินสดเลยครับเราสามารถเอาเงินสดของเราเนี่ยไปแลกเงินใน
อืม
Lightnet แล้วเราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยในเครือข่ายของ
อืม
CP ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องพก Travel Card เราไม่ต้องมี
อืม
อืม
cash เราขอแค่มี
อืม
mobile application อย่างเดียวที่สามารถเข้าถึง อินเทอร์เน็ตได้
อืม
True Wallet
หรือในอนาคต
อันนี้พูดเหมือน
อืม
ผมมองว่า
ได้ตังค์จาก CP เลยเนอะเออไม่ได้นะคะไม่ได้
เออ ผมมองว่าแน่นอนแหละว่าในอนาคตอะ True Wallet ก็ต้องเอาไอ้
อ๋อ
technology เนี่ยไปไว้หลังบ้านเขา
อืม
เราจะเห็นเป็น True Wallet เหมือนเดิมแต่หลังบ้านเขาเขาอาจจะไปใช้
เออ
Lightnet เรียบร้อยแล้ว
เออ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วคำว่าเห็นของเมย์มันไม่ได้เห็นในฐานะ user เนอะแต่มันจะเห็นในระบบเศรษฐศาสตร์
อืม อ่ะครับ
อืม
อืมซึ่งก็เรื่องยาวเรื่องใหญ่เลยทีนี้
แต่ ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็มีข้อสงสัยนะว่าถ้าต่อไปอะเงินมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ในไลฟ์
อืม อืม ในโลก
หมายถึงว่าในของ CP เนี่ยหมายถึงเออใช่แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยเงินมันไหลอยู่
ในโลกอินเทอร์เน็ตในโลก network นี้ได้
ตรงเนี้ยของ CP อ่ะแล้วคำถามคือแล้ว regulator หรือแบบธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นไหมว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยมันไหลอยู่ยังไงอย่างเงี้ย
อืม คือถ้าอ้างอิงจาก Stellar Network นะ Stellar Network เนี่ยเราสามารถอนุญาตให้กับคนที่มาเป็น
อืม
Validator หรือคนที่เขาช่วยมาตรวจสอบธุรกรรมได้ ซึ่ง ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าตัว Lightnet เองเนี่ยจะอนุญาตให้หน่วยงานรัฐมาเป็นหนึ่งใน Validator เพื่อช่วยในการสอดส่องดูแลใน
อืม อืม
network ของเขาซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยัง
อืม
เขาข่าวไม่ได้ลง
ไง
อืม
ข่าวไม่ได้ลง ซึ่งอันนี้เรามโนกันแต่
มโน
เราคิดว่า
มันมี option ละกัน
ต่อ ชี้ว่ามันมี option ที่เราสามารถดึงภาครัฐ หรือ
อืม
คนที่มันเกี่ยวข้องกับโลกการเงินเนี่ยครับมาเป็นหนึ่งใน Validator ได้
อืม
ซึ่งถ้าเขามาเป็น Validator ได้ แสดงว่าเขาก็สามารถ audit ได้ทันทีทันใด
ใช่แล้วมันโปร่งใสมันตรวจสอบง่าย
ใช่
อืม
ถูกต้องครับ
ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้คนมานั่งมอนิเตอร์แต่มันใช้คอมพิวเตอร์มามอนิเตอร์แทนคน
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ครับแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยมี
ได้
Smart Contract เองเนี่ยไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยครับเรานี่ guideline เลยแล้วกันนะเผื่อ CP สนใจ
อ่าจ้างได้จ้างได้
CP สามารถทำ ที่จริง CP สามารถทำ Accelerator หรือว่าเราสามารถที่จะทำสามารถ funding ให้กับการระดมทุน
อืม
ของบริษัทสตาร์ทอัพผ่านทาง Lightnet ในอนาคตก็สามารถทำได้ เพราะว่าในการออก
อืม
Digital Asset หรือการทำ Smart Contract บน Stellar เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดระดมทุน หรือทำ crowdfunding บน
อืม
Stellar Network ได้
อืม
ซึ่งแล้ว Stellar ยังสามารถที่เราพอเราเขียน Smart Contract บน Stellar ได้ เราสามารถที่จะต่อยอดในการทำ fractional ownership
อืม
อืม
หรือการมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของสินทรัพย์อย่างหนึ่งร่วมกันได้
เหมือนถือหุ้นซื้อของนั่นเอง
เออ
อืม
หุ้นกันซื้อของนั่นเอง
อืม อืม
ใช่ครับนั่นแหละ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันทำได้แบบครอบคลุมแทบจะทุกอย่างแหละ
อืม
เพราะว่า Smart Contract เนี่ยแหละจะ
อืม
โอ
powerful ที่จะมาช่วยให้ได้
้
อือหือ
พูดง่ายๆว่าต่อไปบน Lightnet
อืม
มันครอบคลุมแทบทุกอย่างแล้วเนาะคือครอบคลุมหมดเลยอะ
คือ อันนี้นะคือ go first เนอะ
อืม
CP เป็นคนที่มาคน
อืม
อืม
แรกแล้วยังถาม
ครับ
go big อีกนะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าถ้าจบ
อืม
Lightnet ไป
อืม
อืม
จะมีใครในประเทศไทยสามารถล้ม CP ได้อีกหรือไม่
อือฮึ ใช่ครับ
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ในอนาคตเนี่ยเราก็จะได้เห็นตลาดหลักทรัพย์ไทยที่เข้าสู่ในการยุคโลกดิจิตอลซึ่งเขามีถ้าลองตามข่าวดูปัจจุบันเนี่ยตัวตลาดหลักทรัพย์ไทยหรือว่าตัวเซ็ตเนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยก็มีแผนในการนำ
อืม
blockchain นำสินทรัพย์ดิจิตอลมาทำในการเป็น
อืม
ซื้อขายหลักทรัพย์และปัจจุบันเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็น scripless แล้วแต่ถ้าในอนาคตผมมอง
อืม
แปลว่าอะไรคะ
ว่าอย่างไง scripless ก็คือคุณไม่ต้องมีใบสคริปต์แล้วในการซื้อขายหุ้นใบสัญญาในการซื้อ
อืม อื มอืม
เออ
ขายหุ้นเป็น scripless เนาะและในอนาคต
อืม
หุ้นทุกอย่างเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลวิ่งอยู่บน blockchain ก็ยิ่งทำให้การซื้อขายง่ายขึ้น นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในเราง่ายขึ้น
อืม
เพราะว่าทุกอย่างอยู่บน network เดียวกัน
แล้วเราก็อยากจะตั้งคำถามด้วยอะว่า CP มี Lightnet
อืม
แปลว่า CP กำลังจะสร้าง Infrastructure บนโลกการเงินของเขาเอง
อือฮึ
แล้ววันเนี้ยที่จริงเอาแค่วันนี้นะ CP ต้องบอกว่าเขาก็พอชั่นใหญ่มากๆอยู่แล้วนะของ
อือหือ
อืม
ประเทศไทยอะ
อือฮึ
อืม
คำถามคือถ้า CP เนี่ยนะสามารถมี Infrastructure ที่เป็นเรื่องของการเงินของตัวเองได้แล้ว
อืม
อืม
ธนาคาร
อืม
กลับไปถามฟากธนาคารว่าธนาคารจะยังไงต่อแล้วถ้าหากว่าต่อไปมีคนทำแบบนี้ได้อีก
อืม อือฮึ อืม ที่จริงแล้วเนี่ยเน็ต
UOB ร่วมมือกับ Lightnet
เออใช่
<laughs>
คือปัจจุบันเนี่ยเอาที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยคือหลายคนเนี่ยพยายามทำตัวเองให้มันเป็น non banking เพราะว่า technology มันรองรับแล้ว
อืม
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 ใครก็สามารถทำเป็น non banking ได้ถ้าเขามี portion ใหญ่พอ
อืม
อือหือ
อืม
อือฮึ
ก็คือเหมือนกับสถาบันการเงินที่ไม่ใช่แบงก์นั่นเองเนาะ
อืม
อืม
ครับ
ฉะนั้นเราคิดว่ารอดูต่อไปโลกเปลี่ยนเยอะแน่นอน CP
อืม ใช
อืม
มาอันนี้ก้าวใหญ่แน่นอนแล้วมี
่
ใช่ครับ
การเปลี่ยนแปลงในภาพของประเทศไทยชัดเจน
อืม
แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ครับ25นาทีละ
โอเค งั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ